สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ เจ๊ตังพาท่านผู้ชมมาที่วัดภูน้อยเทพมงคลนะคะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาแห่บุญกฐินนะคะ ที่วัดภูน้อยเทพมงคล นะคะ ถึงฝนจะตกนะคะ ก็จะเฉอะแฉะยังไงนะคะ ขบวนแห่ก็ยังแห่อยู่นะคะอันนี้กำลังแห่ขึ้นวัดนะคะ
ตอนนี้ขบวนก็แห่มาแล้วนะคะอ้อม
ท่านผู้ชม ขบวนแห่ยาวมากเลยนะคะ
บ้านนะคะ แล้วก็
เพราะว่า มีประมาณ300กว่ากองนะคะ ท่านผู้ชม ก็ กองละ500บาทนะคะสำหรับ พระอาจารย์นะคะ ท่านก็ได้จัด บุญกฐินนะคะ
ทะเบียนรถแห่
ทอดกฐินสามัคคีนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ
ทะเบียนอย่างวะ ตอนนี้ขบวนก็แห่มาแล้วนะคะ อ้อม รอบบ้านนะคะ แล้วก็ ทะเบียนรถแห่ ทะเบียนอย่างวะ 9450ทะเบียนนำโชคทะเบียนรถแห่9450ป้าพี่น้อง
เดี๋ยวเจ๊ตังจะถ่าย บรรยากาศนะคะ ขบวนแห่ให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ขบวนแห่ก็จะยาวมากนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่ามีทั้งหมดก็ประมาณ300กว่ากองนะคะ ฝนก็ตกนะคะ ทางก็เฉอะแฉะนะคะ แต่ในเมื่อเราตั้งใจที่จะมาทำบุญแล้วนะคะ ท่านผู้ชม ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ ที่ เดินรอบบ้านแล้วก็เดินขึ้นภูเขาที่วัดภูน้อยเทพมงคลนะคะ
มาลัดมาลัด <laughs> ลัดเอา <laughs> ลัดเอาบุญน้ำเดียวนี่แล้วเฮ้ยเนาะ จ้า <laughs> ขบวนยาวยาวเนาะ ขบวนยาวมากค่ะ
สำหรับเจ๊ตังเองนะคะ ที่ไปจุด ธูปขอเลขกับปู่แดงนะคะ ได้
ยังไม่หมดนะคะขบวนยังไม่หมด
995 นะคะท่านผู้ชม บางท่านก็มองเป็นแบบ59996 นะคะ อันนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทางด้วยนะคะ
854 ทะเบียนรถคันที่
ปู่แดงก็อยู่ที่วัดภูน้อยเทพมงคลนี่แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะ
พระนั่งมานะคะ 8540
วันนี้ฝนตกนะคะ ฝนตกก็เลย ชุ่มเย็นเนาะเป็นความชุ่มชื้นนะคะ ก็วันนี้ก็ เป็นวันที่ 17 ตุลาคม พ.ศ. 2563 งาน บุญทอดกฐินสามัคคีที่วัดภูน้อยเทพมงคลนะคะ
เดี๋ยวยังไงนะคะ เจ๊ตังก็จะนำตัวเลขยอดกฐินมาฝากท่านผู้ชมนะคะ
ใครที่อยากจะร่วมต่อยอดก็ทักทายแอดไลน์มาได้นะคะ
เผื่อจะเป็นตัวเลขโชคลาภนะคะ
ต่อยอด
ให้กับท่านผู้ชมในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้นะคะ
ตุลาคมพ.ศ. 2563 นะคะ
ใครที่เข้ามาก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
วัน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เจ๊ตังด้วยนะคะ
อันนี้ก็เป็นกระบวนแห่นะคะ ที่ยาวมากแล้วก็เยอะมากนะคะ ถ่ายให้บรรยากาศให้ท่านผู้ชมดูเนาะ เอ้พง <laughs> สาวก็เห็นโตว่าเอ้ย เอากัน <laughs> อำพางอำพางอำพาง ให้บรรยากาศให้ท่านผู้ชมเบิ้งเนาะ เมื่ออยู่บ่ใหญ่
บ่ปันได
บ่ปันไดเนาะแข็งแรงดีเนาะเอาบุญเนาะเอาบุญเนาะ บ่เมื่อยเด้อเอาบุญค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ขบวนแห่ก็สิ้นสุดแล้วนะคะเดี๋ยวยังไงเราตามเข้าไปข้างในกันนะคะ
เป็นไดเป็นได
ท่านผู้ชม
โอ้ยมันเป็นหวนชงแน่แม่ หวนชงแน่ แม่
แกแล้วบอกแกแล้ว
หนาวฮะ ฝนก็ตกตกค่ะท่านผู้ชม ฝนตกชุ่มเย็นหนาว บรรยากาศคนก็ไล่หลายเนาะค่ะมื่อนี้เนาะ มาทำบุญทอดกฐิน วันที่แห่นะคะท่านผู้ชมก็เป็นวันที่ 17 ตุลาคม พ.ศ. 2563 นะคะ เดี๋ยวเจ๊ตังจะนำตัวเลขยอดทอดกฐินนะคะ มาฝากท่านผู้ชมนะคะ ตัวเลขนะคะ ตัวเลขยอดทอดกฐินนะคะ ยอดทั้งหมดก็คือ 353,541 บาทนะคะ ตัวเลข
ฝนตกนะคะปกติก็จะคนเยอะมากค่ะแต่ว่าวันนี้ฝนตกก็เลยอาจจะขบวนแห่ไม่เยอะมากแต่ว่าก็เป็นขบวนแห่ที่ยาวมาก
ยอดนะคะ ทอดกฐินนะคะ 353,541 บาทนะคะ ก็ขอฝากไว้กับท่านผู้ชมด้วยนะคะเผื่อจะเป็นตัวเลขโชคลาภให้กับ
เพราะว่ากองกฐินเยอะนะคะ
หลายๆท่านนะคะ
กองกฐินกองละ500 บาทนะคะ
353541 353541 นะคะ
สำหรับใครที่อยากจะร่วมทำบุญต่อยอดทอดกฐินนะคะก็
ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะ
ทักทายแอดไลน์มาได้นะคะบอกด้วยนะคะว่าต่อยอดนะคะ 0852470047 นะคะ
เออมามามาไม่บ่เป็นหยังเนี่ยครับ
สภาพอยู่ไสอันนี้ เดี๋ยวไปหาขา ทุกโลกทุกโลก สภาพอยู่ไสอันนี้ เดี๋ยวไปหาขา ทุกโลกทุกโลก